โอ้นี่ทุกคนมาดูโซนปลาแม่น้ำ นี่ปลาบึก หมูป่าก็มีนะหมูป่า ปลาปลาทับทิมวันนี้ปลาอะไรปลากดเหรอ ดูทุกคน ว้าวน่าสนใจมากครับ นี่หมูป่าต้มนะไม่ใช่ปลา
ปลานิลปลานิลปลาข้าวคั่วหรือปลานิลปลาร้า
อุ้ยเห็ด โอ้โหเบลอเลยเห็ดเผาะเห็ดถอบ ว้าว
อ่ะนั่นแน่ก้าวอยู่นะเพียนเพื่อเล่าแบบ
นี่ อันนี้หน่อเล็ก อ่อนๆครับ
มาท่าบุ เนาะเลยมาก้าวหน้าตัวมันนาย
เจ้าประจำครับมาก็ต้องซื้อร้านนี้ <laughs> อร่อยมาก ปลาทอดสดๆเลย กรอบๆ จานเท่าไหร่ครับแม่
ห้าสิบบาทจ้า
นี่โอ้โหเยอะมากบอกแน่ถ่ายนี่ถูกมากครับทุกคน มาตลาดมาซื้อนะ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยมาแม่เนาะ
จ้า
<laughs> กรอบอร่อย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจากอำเภอทองผาภูมิครับทุกคนนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับก็ผมตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวจะลงไปทานกาแฟข้างล่างครับทุกคน นะฮะอยากให้ทุกคนชมบรรยากาศที่พักที่ผมพักคืนนี้ทุกคน ดูวิวจะพาไปดูวิวด้านหลัง สวยนะดูด้านหลัง นี่เป็นไง โอ้วิวสวยมากเลยครับภูเขาด้านหลัง อำเภอทองผาภูมินะครับทุกคน นี่ สวยมากเลย ว้าวนี่ฮะด้านหลังเป็นระเบียงนะครับนี่มีมีซิงค์ล้างจานด้วยนะ นี่ อันนี้ที่ผมพักเมื่อคืนครับแต่รกๆหน่อยนะครับเพิ่งตื่น สวยงามมาก ชื่อที่พัก The Rabbit House นะครับ The Rabbit House อยู่ตรงด้านหลังโรงพยาบาลทองผาภูมิใกล้ๆกับวัดทองผาภูมิครับทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวเราลงไปทานกาแฟกันครับทุกคนไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไปทาน กาแฟกันครับกาแฟจะอยู่ด้านล่างนะครับตรง จุดที่เป็น ล็อบบี้ที่เป็น information ครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมมา ลงมาทานกาแฟนะครับที่หน้าล็อบบี้ครับที่โรงแรมที่เอ่อที่รีสอร์ท The Rabbit House นะครับอืมมีกาแฟไว้ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะมากดได้เลยทุกคน อืม เดี๋ยวผมขอแจ้งนิดนึงครับที่ The Rabbit House เนี่ยนะครับอ่าราคาห้องพักที่ผมมาพักนะฮะที่ผมมาพักเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้วันจันทร์เนี่ย ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะครับอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลทองผาภูมิ ใกล้ๆกับวัด อ่าใกล้ๆกับวัดทองผาภูมิครับทุกคน วิวบรรยากาศดีมากแล้วก็โรงแรมมีสามชั้น ต้องแอบกระซิบว่าชั้นสามวิวสวยสุดเลยครับแหมผมโทรมาจองแล้วก็บอกพี่เขาว่าอยากได้วิวสวยๆพี่แนะนำห้องนี้ให้เลย นะครับ สามศูนย์สองทุกคนห้องพักนะครับห้องสามศูนย์สองวิวดีสวยงามแล้วก็รู้สึกเป็นส่วนตัวด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าอยู่ทางแถวริมสุดเลยทุกคนอ่า นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมทานกาแฟเสร็จเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับน่าจะเป็นที่วัดปรังกาสีนะครับแล้วก็อาจจะไป ไปถ้ำดาวดึงนะครับอ่าแล้วก็ที่อื่น นะครับต่ออาจจะมีนอกแผนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทานกาแฟนะครับรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันต่อครับกับทริปกาญจนบุรีครับทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้ผมออกมาจากที่พักที่ The Rabbit Resort แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อผักผลไม้แล้วก็ กับข้าวนะครับ ไว้กิน ตอนเช้ายามสายๆเวลาหิวครับ ทุกคนนี่ผมมาที่ตลาดทองผาภูมินะครับ ตลาดที่สวยที่สุดในประเทศไทยวิวดีที่สุดนี่ไงปลาเจ้านี่ไงที่เราเคยซื้อ นี่ เจ้าประจำครับมาก็ต้องซื้อร้านนี้ <laughs> อร่อยมาก นี่ฮะร้านนี้ครับ ปลาทอดสดๆเลย กรอบๆ จานเท่าไหร่ครับแม่
ห้าสิบบาทจ้า
นี่โอ้เยอะมากขอแน่ถ่ายวิดีโอนะครับ
อืม
<laughs> นี่ถูกมากครับทุกคน มาตลาดมาซื้อนะ
อันนี้
กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้โหสุดยอดเลยมาแม่เนาะ
จ้า
<laughs> กรอบอร่อย ตลาดทองผาภูมินะครับนี่ตอนนี้เป็นตลาดเช้าตลาดเช้าทองผาภูมิตรงโซนตรงโซนตรงนู้นนะทุกคนจะมีเป็นพวกปลาแม่น้ำขายนะ ปลาแม่น้ำตัวใหญ่ๆปลาขาวปลากดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมูป่งหมูป่าอะไรเนี่ยโอ้โหมีเพียบเลยทุกคน คือ น่าสนใจมากเป็นตลาดที่น่าเดินมากนี่ตรงนี้จะเป็นโซนผักผลไม้ครับ นี่ยังมาทันอยู่นะเพราะว่าสายๆโซนตรงนี้เขาก็จะเก็บแล้วครับจะมีเฉพาะช่วงเช้าทุกคน หน่อไม้ โลเท่าไหร่ไม่รู้
เอาละจ้า
อุ้ยเห็ด โอ้โหเบลอเลยเห็ดเผาะเห็ดถอบ ว้าว
โอ้โห
โอ้ตลาดเช้าคลาสสิกมากี่ครั้งก็ยังคลาสสิก มัดเท่าไหร่วันนี้มัดใหญ่ๆมะกรูด อยากได้
ไม่ใช่เหรอ ร้านไม่ใช่เหรอ
นี่ฮะผักสดๆผักน้ำ
ว่าเอาอะไรลูก ค่ะห้าบาท มาอะไรคะ เอาอะไรมา เก็บแล้วนะเอาอะไรจ๊ะ
ผักกูดโอ้โหถุงเบลอเลย ถุงเท่าไหร่อะครับ
กูดจ้า
ถุงเท่าไหร่อะครับอย่างนี้
เป็นโลจ้าโลละ
อ๋อขายเป็นโล
โลละแปดสิบ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับพี่ <laughs> โลละแปดสิบผักกูดทุกคน ถูกไหมอะ ก็ไม่น่าแพงเนาะเพราะว่าผักกูดมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับทุกคน แล้วก็เป็นผักที่รสชาติดีฮะอร่อยมาก อันนี้ลูกอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนลำไย นี่เห็ดเผาะ โอ้เห็ดเผาะสดสด หน่อไม้โลเท่าไหร่ครับ
น้ำมัน
โลเท่าไหร่ยี่สิบบาทอ๋อเอาดิ
ยาวไม่ยาว
หน่อไม้สดทุกคน
เออเลยไปเลย
โลละยี่สิบ
น่าจะต่อมานาน โอ้น่าจะต่อมานาน เลยงานน่าต่อมานาน เอาลูก
จ้า
แล้วเอานะเอาเลยงับเย็นช่วยไหม ฮะนั่นแน่ก้าวอยู่งับเย็นช่วย
อันนี้หน่อเล็ก อ่อนๆครับ
มาท่าบุญ เนาะเลยมาก้าวหน้าตัวมานาน
อันนี้โอ้โหหัวใหญ่เลย
ไอ้ตรงแป๊บเดียวนอนลงไปยาย
ไอ้ที่ไหน
ต้มแป๊บเดียว
ต้องต้มน้ำทิ้งไหมแม่
ไม่ต้มน้ำ
ไม่ต้องต้มเนาะ
ไม่
ไม่ไม่ขมเนาะ
ไม่ขม
อ๋อครับ
ไม่ขมไม่ขมหรอก
ครับ ครับนี่กิโลเอ่ย น่าจะมีสามโลโอ้สี่โลกว่า
เอาสี่โล
สี่โลขอบคุณครับแม่
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปครับ แล้วแต่ไปดูปลาส้มไม่เหรอเนี่ยเข้าทางเนี้ยแล้วค่อยออกเนี่ยเนี่ยเข้าขึ้นทางเนี้ยแล้วค่อยลงไป เดี๋ยวไปดูปลาทุกคนปลาสด ปลาสดปลาสด นี่ปลาสดอ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับ ในที่โซนขายปลานะ ปลาสดทุกคนดูโอ้เป็นๆเลย ปลาส้มปลาแห้ง ซื้อเจ้าไหนก็ได้ นี่ก็ได้ ปลาลาอย่างนี้ก็ดี ซื้อไปสองอย่างก็ได้ นี่
หมูป่าส้มค่ะ
หมูป่าส้มอ๋อขอถ่ายหมูป่าส้มนะไม่ใช่ปลา
นั่นเป็นปลานิลปลานิลปลาข้าวคั่วหรือปลานิลปลาร้า
อันนี้ปลาร้า
สามตัวโล
อันนี้ปลานิลปลาร้าครับ
อร่อยนะ
ถุงเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย ปลาทับทิม
ทับทิมมีครึ่งโลเองเจ็ดสิบบาท
เหมือนกัน
ปลายี่สกอ่ะคนชอบกินนิยมกินนะปลายี่สกโลละร้อยจ้ะ
อ๋ออันปลายี่สก
ส่วนมากคนจะกินปลายี่สกนิยมกินปลายี่สก ไม่มีหัวหนูมีแต่เนื้อจ้ะ หัวเราไม่ใช้เลย ปลาร้า นะคะจ้ะ
โอ้นี่ทุกคนมาดูโซนปลาแม่น้ำ นี่ปลาบึก หมูป่าก็มีนะหมูป่า ปลาปลาทับทิมอันนี้ปลาอะไรปลากดเหรอ ดูทุกคน ว้าวน่าสนใจมากครับ
ปลากระทิงก็มีนะคะ
ครับโอ้นี่ปลากระทิง เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เนี่ยมีหลายร้านเลยทุกคนมาเลือกได้เลยนะฮะ ปลาสดสดของป่าหมูป่าหมูส้มมีหมดเลย อันนี้จะเป็นโซนของทะเล นี่ ดูวิว ตลาดสดที่วิวสวยมากวิวแบบดีเวอร์มีหมอก อยู่บนยอดเขา ตรงนี้จะเป็นโซนของกินสำเร็จรูปครับ นี่ ลูกชนลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งต่างๆขนม โอเคครับทุกคนก็ ซื้อปลาทอดแล้วก็ได้หน่อไม้มานะทุกคนแล้วก็ จะเป็นพวกปลาส้มปลาส้มต่างๆนะครับก็เดี๋ยว ผมจะไปที่อื่นกันต่อครับจะไปวัด ปรังกาสีทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดปรังกาสีก่อนเลยทุกคนนะครับต้องขอตัวก่อนละครับสวัสดีครับ